โอวัลตินผสมกาแฟ
มื้อนี้นะ มาแวะมากินน้ำ
และนมสด
กาหลง กินน้ำ โอ้ เสียดายเด้ มื้อนี้บ่ได้มาโรงทาน
มื้อใด
มื้อน้องเฮ็ดโรงทานอยู่วัด มื้อบุญแข่งเรือนะ
ผีเลิกพอดี ตอนง่าย เป็น 11 12 โมงนี่แหละ
บ่ นึกว่า 6 โมงเช้าเนาะ ก็เลยบ่ทันแล้ว อันนี้น้องกำลังเฮ็ดหยังนี่
กาแฟ
กาแฟ
เอ้า กะลงบ่ได้ไปโรงเรียนบ่
บ่
ปิด
แม่น
โอ้ เพิ่นเปิด
เออ
ปิดไป
โอ้ อันนั้นแม่นหยังน่ะ
อันนี้โอวัลติน
โอวัลติน อ๋อ ปนกันบ่ นี่โอวัลตินกับกาแฟผสมกัน
มีจอกหน่อย
มันสิเป็นแนวใดนะ
มีจอก
เอาโอวัลตินจอกหน่อย
โอ้ย
แล้วก็
นี่แหละ สูตรเด็ดบ้านโพวานะ ของสาวนุ่นบ่ โอเค
โอวัลตินสดบ่
โอวัลตินอย่างเดียว
อ่ะ เบิ่งวิธีซงโอวัลตินก่อนเป็นแนวใด
แมวนั่นคือหน้าบวมเนี่ย ขาบาด
มันถึกต่อย
เผาแล้ว
มันหมากัดมัน แมว เห็นหน้าบวมปะขาบาด
นี่ ฮ้านเพิ่นน้ำก้อนเย็นเด้
จอกหน่อย โอวัลตินสมกาแฟ
เอ้า ตอนนี้ก็อยู่บ้านนาแคนะ นี่ขี่รถมากันสองคนกับบ่าวนายนะ คันเดียวกัน
เท่าไหร่ อันราคาเท่าไหร่
มาเบิ่ง มันขายของ ขายเครื่อง
อ๋อ มันหลายแต่เนาะ 20,000 กับปูแดง
อุ้ย อุ้ย
สามห้า 50
โอ้ เบิ่งปูแดงเพิ่น
สามอัน 50 ก็ขาย
โดย
ขายแล้วก็เจ้าสิไปแบ่งกันแนวใด
บ่ เอาของเจ้าเดียวหั่นแหละ ย่าขายนำเจ้าหั่นแหละค่ะ
เจ้าอื่นเด้สัตว์ เราสิบ่ได้ขายติ
เออ เจ้าอื่นย่านเขาเจ้าบ่ขายนะ
เออ บ่ เฮาก็เอาทุละเจ้าเด้นี่ เจ้าหนึ่งแม่นบ่
แม่นแหละ
โอ้
มีจักเจ้านี่ สามเจ้าบ่
สอง
สอง
สองเจ้า เอาสองอันพอ
เออ บ่ได้ลุกแล้วเนาะ สองอันเนาะ
ร้านขายของป่านะครับ เพิ่นก็สิขายตามร้านค้าพวก
ไหล
โอ้ กบ
ไหลได้นะ
เบิ่งไหม
ได้ผักได้หยัง เพิ่นจะมาหอยขายแบบนี้นะครับ เป็นบรรยากาศ เป็นวิถีของพี่น้องทาง สปป.ลาว
อันนี้ อันหม่องที่จอดเบิ่งของป่านะ ข้างในมีถ้ำนะ หลายจุดเลยนะ ถ้ำอยู่บ้านนาแคนะ ไปเดินทางต่อ เมื่อกี้นี่กะขับรถมาอีก กะมาเจออีกนะ จุดนี้
นี่ๆ ให้เพิ่นถ่ายรูปให้ กล้องเพิ่นงาม
เป้า
มันเป็นหินย้อยด้วยนะ
เป็นหินย้อยลงมา ตอนนี้น้ำก็ย้อยคือกัน
อย่าไปเลย เอา เจ้าพูดเจ้าไปทางไหน
เพิ่นครับ เพิ่นเนาะ ถ้ำก็หลายนะ นี่ น้องๆ มาเล่นถ้ำ ว่าอยู่ เสียงน้องๆ ทางใดเหรอ เสียงสาวๆ อยู่นี่นี่เองนะ เสียงเจ้าปุ๊ ฮอดบ้านกะวะพู้นไหม
เสียงบักดังฮอดบ้านกะวะ
เออ มาตามเสียงนะ นี่ น้องมาเล่นอยู่ใต้ผา
เก้า เจ้า ครับ พาอ้ายแวะมาหยัง
เห็นน้องๆ
น่า บ่าวเก้า
เบิ่งครับ เบิ่งอันนี้ หินเพิ่นนี่ หลายล้านปีเลยเด้อนี่ เบิ่ง จู้คมขนาดเลย กว่าสิกัดเซาะมาได้ขนาดนี้ เบิ่งข้างล่าง โอ้ อุดมสมชื่นดี ในอดีตก็เคยเป็นพวกหินงอกหินย้อยนะ เบิ่งนี่ตามนี้ เด็กน้อยก็เริ่มมากันหลายแล้ว เบิ่งตามฮู โอ้ มีเป็นฮูเข้าไปพร้อม มีถ้ำอยู่บ่หม่องในนี่ มีบ่ อยู่นี่นะ หม่องใดที่เข้าได้ ถ้ำ มีแต่ทางพุ้น
โตบ่ไปนอน
ไปเบิ่งก่อน ไปเบิ่งนำดู <laughs> จมตีน
เป็นแป้นแล้วมีไม้พร้อมเลย มีไม้แล้วก็มีอิหยัง
ไม้เฮ็ดเพื่อ
เขาเอาไว้นอนนี่แหละบ่
ผู้ใดเอาไม้มาใส่
เขาลิ้น
เขาลิ้น อ๋อ
โอ้ เด็กน้อยลิ้น
เด็กน้อยลิ้น
โอ้ ลืมนอนหั่นนะ
เออ ลืมนอน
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 กระตื่นเนาะ
ความอุดมสมบูรณ์
ของเล่นของเด็กน้อยนะ ก็นึกว่า
มีการ
คืออีหยังนะ
เล่นตามธรรมชาติ เล่นตามพื้นตามเพตามสิ่งที่มีอยู่ เอาลืมนอน
เออ ฮู้แล้วลืมนอนฮะ
โอ้ ขึ้นเทิงอีก ขึ้นไปได้อีกบ่
หากะตื่นนอน
หากะตื่นนอนบ่
ขึ้นได้เหรอ หลังจากออกจากบ้านนาแคนะครับ อันนี้ก็กำลังสิเข้าไปในหมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะ เส้นนี้ก็เคยเข้ามาแค่เทื่อเดียวนะ เคยไปบ้านโพนไซนะครับ เทื่อเดียว เส้นนี้แหละ แต่ว่าอันนี้บ่าวนายก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิพาไปหม่องใดนะ เข้าไปก็มีหลายแยกนะครับ ที่สิไปหมู่บ้านนั้นหมู่บ้านนี้ แต่ว่าเข้ามานี่เคยไปแค่บ้านโพนไซ น้ำขึ้นเนาะตรงนี้ ฝนตกกะหลายที่น้ำท่วมนะครับ อยู่ลาว เฮาก็เบิ่งบรรยากาศระหว่างทางไปเรื่อยๆ ว่าสิไปฮอดไสนะ ฮอดหัวทางเข้าหมู่บ้านแล้ว ได้ปลาบ่อ้าย <laughs> เสียวเด้ เสียวเด้ โอ้ มีแต่เปลือกหมากกะบก มีแต่หมากกะบกเต็มทางอยู่ อันงัวไปกินหมากกะบกแล้วมาขี้ใส่ทางอะนะ เลยมีแต่หมากกะบก หมู่บ้านข้างในนี่คักนะ